ไป อัพ skill อะไรเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อัพ skill หนึ่งนำ skill หนึ่ง ยก สอง สาม ยก สับ ไอสัตว์ รอดเฉย
First blood. An ally has been defeated.
ฝั่งนู้นฟาร์มเสร็จแล้ว
An enemy has been defeated.
ผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลย ผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skill สองเป็นพุ่งแล้วตีโจมตีกว้าง โจมตีไก่ ปุ๊บ ต้องเด้งส่วนทางนะ skill สอง ต้องเล็งอีกทางหนึ่งแล้วมันต้องพุ่งไปอีกทางหนึ่ง skill สองอันนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ปุ๊บ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
You have defeated an enemy.
ตาย นี่พอตีมังกรใช่ไหม มังกรก็จะสะบัดทีหนึ่งก่อน
You have defeated an enemy.
ตูเกือบโดนลาดไอ้สัส นี่เราก็ข้ามกำแพงได้ด้วย skill สองนะ ข้ามกำแพงนี้ ตี3ครั้งก็จะลอยขึ้นศัตรูก็จะลอยขึ้นได้เลย 2 3 ปึ๊บลอยอย่างนี้ อันติก็จะลอยเหมือนกันเพื่อนไม่อยู่บนเราก็ไปเคลียร์บนให้เพื่อนหน่อย เห็นนะ ผมมาลัดคีปเฉยๆ จะไปยืนชนกับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ชิบหายเลยอุ้ย โดนสไนยิงแตกเลย ได้โง่สมาร์ทเลยโดดไปโดนเขาแช่แข็งแล้วก็กลับมาไม่ได้เลย เงินเราตามแล้วพอเราตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เงินเราตามแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราต้องอย่าให้มันตามจนเยอะจนเกินไปไม่งั้นโอกาสแพ้เราจะสูง พยายามอย่าให้ศัตรูเดิน เกมนำ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วเพื่อนตายไปไหนหมดเพื่อน ตายกันหมด
You have defeated an enemy.
เอาแล้วทิ้งป้อมทำไมอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยทิ้งป้อมทำไม
ป้องกันวอลไฮ
ตายห่าเลย
Defeated. Enemy legendary.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวเราค่อนข้างพลิ้วไหวเลยนะเราก็จะ เน้นเคลียร์คีปและดันป้อมไหวๆ โอ้โหทิ้งป้อมกันอีกแล้วครับท่าน
รีบไปกันป้อมก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy legendary.
จากนั้นก็ฆ่าได้วะ ไม่มีคนเปิดเราก็เปิดเองแม่งเลย
Enemy has been defeated. An enemy
เธอปิดกล้องเหรอ
defeated.
ไม่มี
Ally has been
คนออกของโรมเลยอ่ะ
ของเรา
แย่มากเลยเงี้ยไม่ดีเลยนะ
Your tower has been destroyed. An enemy has
ทำงี้ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยนะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ดูแล้วน่ะกูเห็นอยู่เนี่ยมึงก็เข้าไปสิโอ้โหอะไรของทีมนี้ครับเนี่ย
An
จะมันหยิบแพนด้ามาโดมทำไมครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
ไหวไหมนี่ ไม่ไหว กลับ
โจมตี โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โหมันเดินสี่กันเลยครับทีมผมเนี่ยครับทีมผมมันเดินสี่กันเลยครับแล้วป้อมเราแตกแล้วเนี่ยทำไมกันนะไอ้พวกนี้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แต่ก็ไปตายกันหมดแล้วนะเนี่ยตายหมดฮ่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหเห็นไหมศัตรูเดินขึ้นมาบนแล้วในมินิแมปเราก็เดินหลบฉากไป ไอ้เสเวนเอ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ยป้อมบนป้อมบน
คริกซี่
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรู
อะไรอ่ะไปโจมตีอะไรอ่ะ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ไปแล้ววุ้ย
Bloodbath.
โทษเพื่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษเพื่อน ขอโทษได้ปะล่ะ
ถอย
ไปช่วยทันไหม ฟุบ
Dominating.
โจมตี มอทอส
ตัวนี้มันผิวไหวค่อนข้างเร็วเลยนะตัวนี้เนี่ย ถ้ามีมานาเราก็ปุ๊บปั๊บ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 อย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็จะเรื่องใหญ่หน่อย ใช่เราสามารถ skill 2พุ่ง skill 1พุ่ง แต่ถ้าไม่มีมานาเนี่ย ปัญหาจะเกิดอะ เพราะเราไม่สามารถฟึบฟับฟึบฟับได้ เรารอเพื่อนเปิดก่อน
โจมตี
An ally
โจมตีอะไรอะเพนด้าตายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ถอย
ถอย
ตายห่าแล้วกูว่าแล้ว
An ally has been defeated.
ยับเยิน
An enemy has been defeated.
แพนด้าไม่ออกโรมอ่ะแพนด้า พิมพ์ไม่ได้ด้วยเป็นอะไรตอนนี้ ทำไงดีอ่ะ ทีมไม่ค่อยเก่งเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เราจะชนะได้ยังไงเถอะครับ เรากำลังจะแพ้เลย บ่ายโมงแล้วเหรอ ไวจังเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has
อุ้ย
You have been defeated.
แม่งเอ้ยโคตรแรง
ออกมาแล้ว
Bloodbath.
เอา แพนด้าไม่ดูเพื่อนอ่ะเพื่อนจะตายห่าแล้วนั่น
Shut down.
ป้อมในของเรา
กู
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เอา ทีมกูความสามัคคีอยู่ที่ไหนยังอยากกันดันเฉยเลย
Destroyed a tower.
ตายห่าแล้วมึง
An ally has been defeated.
<laughs> สามัคคีคืออะไร
Has been defeated.
ไม่รู้จักเลย เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เราทำเนียนดีกว่าเราทำเนียนดีกว่า
ถอย
Enemy ultimate. You have been defeated.
โอ้ยเป็นหน้าไม่อันติแต่แรกวะเพื่อน
Defeated.
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ตายกูยืนรับ damage ตั้งนาน
รวมตัว
Enemy onslaught.
ตายห่าแล้วไปตายห่ากันทีละตัว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรากำลังจะแพ้พ่ายเถอะครับเรากำลังแพ้พ่ายแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จะโจมตียังไงอ่ะ
โจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ศัตรูจะจบบ้านแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
เวียนตายหายซะมึง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันโจมตีบ้านศัตรูเลย
<laughs> คีบหนึ่งตัว
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed
โอ้ยชนะ ชนะ โอ้โห โอ้โห ชนะได้ไง
Victory!
เฉยเลย ชนะเฉยเลยเธอครับ ฟึบฟับชนะเลย เออชนะเลย
หรือว่าเธอจะแพ้กันแน่
นึกว่าจะแพ้เหมือนกันนุ้ยได้ MVP ด้วย
เขาก็ตกเขาก็ตก
เก่งจัด
เขาก็ตกมาแล้ว
เก่งใจครับดรผง